สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับ มาจัดชุดเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับพอดีลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นชุด Router 5G นะครับที่เป็นตัว WG 1608 ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลนี้ ก็เป็น Router แบบใส่ซิมนะใส่ซิมรองรับทุกซิมนะครับแล้วก็รองรับสัญญาณ 4G 5G ได้ทุกซิมเลย นะครับโมเดลนี้ก็ใส่ซิมตรงนี้ใส่ได้ซิมเดียวนะครับสำหรับโมเดลนี้นะเพราะว่า เนื่องจากมันเป็น 5G นะใช้พลังงานเยอะแล้วบอร์ดมันก็จะ ในเรื่องของ CPU ด้วยเรื่องของกำลังไฟด้วยอาจจะจ่ายไม่พอถ้าเกิดใช้ถึง 2 ตัว แต่จริงๆบอร์ดเนี่ย เขาก็สามารถติดตั้งสล็อตที่เป็นแบบ M.2 มาให้ 1 สล็อตนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ใส่ได้ซิมเดียวนั่นแหละเพราะว่ามันใส่ได้ทีละสล็อต นะครับก็ตัวนี้จะมีลักษณะของการติดตั้งเสาอากาศมาทั้งหมด 4 ชุดนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาจัดชุดให้ลูกค้าซึ่งใช้ร่วมกับเสาที่เป็นแบบ panel size ใหญ่นี่นะครับคล้ายๆจะเป็น sector เลยนะครับ เสาจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้สำหรับติดตั้งภายนอกอาคารในส่วนที่เป็นตัวเสาอากาศนะครับใหญ่มากนะครับตัวนี้ก็ ตัวเสาเนี่ยยาวประมาณสัก60เซนนะครับแล้วก็กว้างก็เกือบโอ้น่าจะเกือบ15เซนน่าจะได้นะเนี่ยเกินหรือว่าไม่แน่ใจแต่น้ำหนักพอสมควรนะครับตัวเสานี่ ก็เป็นเสาสำหรับติดตั้งภายนอกอาคารเนี่ยเพื่อที่จะ ตั้งให้สูงจากพื้นก็ประมาณสัก8เมตรแล้วก็หันให้ตรง base station ใช้งานในจุดที่มีสัญญาณน้อย นอกอาคารควรมีสัญญาณอย่างน้อย1ขีดนะครับสำหรับติดตั้งเสาแบบนี้นะแล้วก็หันให้ตรง base ที่ต้องการจะรับมาใช้งานจากนั้นก็จะมีชุดสายนำสัญญาณมาให้2เส้นแบบนี้นะครับผมตัดให้ลูกค้าใน15เมตร นะครับทั้ง2เส้นนะคือเสาเนี่ยมีหัว connector ที่จะต่อสายนำสัญญาณ2เส้นนะครับจะเป็นแบบนี้ซ้ายขวา เป็นเสาเกณฑ์เดียวกันนะครับไซส์เสาเนี่ยอยู่ที่ 18 dB นะครับมันจะมี2ต้นอยู่ข้างในแล้วก็ต่อช่องไหนก็ได้นะครับเป็น main ทั้งคู่แล้วก็มาต่อเข้ากับตัว นี่นะครับตัว Router นะครับด้านหลังนะครับจะเป็นคำว่า 5G 4G 5G อยู่นะครับแล้วก็ 4G 5G เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็น main เนี่ยผมต่อกับไอ้ตัวชิปโมเด็ม 5G ซึ่งอยู่ภายในเครื่องนะครับภายในเครื่องนี้แล้ว ก็ main จะอยู่ตรงนี้นะครับ2อันนี้ main 1 main 2ได้ทั้งหมดนะครับต่อเข้าไปแต่ว่าถ้าในกรณีที่ลูกค้าซื้อ Router เฉพาะอย่างเดียวไปแล้วก็ มีชุดเสาอากาศที่เป็นแบบเสาแบบหัว connector หัวเดียวอ่ะแบบนี้ นะครับแบบที่เป็นอันนี้เป็นเสาแบบ LPDA นะครับเป็นแบบหัวเดียวเห็นไหมมันจะมีหัว connector หัวเดียว ก็ให้ต่อเข้าช่อง main 1ก่อนนะครับต่อเข้าที่ช่อง main 1ช่องนี้นะครับแน่นอนเสายกสูงขึ้นไป อันเนี้ยเนื่องจากมันเป็น MIMO นะมันก็เลยมี 2 สาย ก็ต้องต่อ 2 สาย 15 เมตรก็คูณ 2 นะครับในส่วนที่เป็นราคาสายนำสัญญาณ แล้วก็จะมีชุดแปลงให้นะครับเป็นแปลงแบบ N-type ตัวเมียมาเป็นตัวSMA ตัวผู้นะครับ2อันก็ขันเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อสายเสายกสูงจากพื้นนะครับติดตั้งภายนอกอาคารนะครับเสาแบบนี้นะแล้วก็หันให้ตรงเบสเพื่อการรับสัญญาณได้ดีที่สุดนะครับ อยู่ข้างนอกอาคารยกสูงขึ้นไป 6 เมตร 8 เมตรเนี่ยประสิทธิภาพในการรับสัญญาณจะดีกว่า การใช้ Router แบบนี้ตัวเดียวนะครับในกล่องเนี่ยจะมีชุดสายอากาศนะครับของตัว Router เนี่ยมีมาให้ 2 ชุดเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดครับแต่ว่ามันจะมีที่เราต้องใช้งานเนี่ยก็เนื่องจากตัวเนี้ย ช่องเนี้ยที่สำหรับต่อเสาภายนอกไปแล้วถูกไหมส่วนไอ้ช่องนี้ก็ให้ต่อเสาแบบที่เป็น 4G 5G ไว้นะครับมันจะระบุไว้ตรงนี้เลยสกรีนว่า 5G เนี่ยก็คือต่อเข้าไป แล้วก็มันจะมีในส่วนที่เป็นตัวเสา Wi-Fi นะ 2.4/5.8 ให้ 2 ต้นก็ต่อด้านข้างนะครับต่อเข้าด้านข้างจากนั้นใส่ซิมเข้าไปซิมเป็นซิมขนาดใหญ่นะครับ ก็วิธีใส่ซิมก็หาเข็มนะครับจิ้มตรงนี้มันจะเด้งถาดซิมออกมานะครับแล้วก็ใส่ซิมขนาดใหญ่เข้าไปนะครับก็จะมีให้ประมาณนี้เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยตัว Router เนี่ยเบื้องต้นเราตั้งค่าในส่วนที่เป็นตัว ชื่อ Wi-Fi นะครับแล้วก็ password อะไรพวกนี้ให้แล้วแล้วก็ Router ตัวนี้นอกจากที่จะรับ WAN ได้นะครับ รับ WAN อินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะก็นั่นหมายความว่ามันจะรับเน็ตได้2ช่องทาง จริงๆมันปรับเพิ่มได้นะครับปรับเป็นรับเน็ตเพิ่ม3เพิ่ม4ก็ได้นะครับแต่ว่า อันเนี้ยมันจะมีแลนทั้งหมดเป็นแบบกิกะบิต4ช่องสามารถสวิตช์มาเป็น WAN ได้ก็คือเอาไว้รับเน็ตจาก Router ตัวอื่นนะผ่านช่อง WAN แล้วก็ทำ Loadbalance ที่เป็น MWAN ได้นะครับตัวนี้นะในกรณีที่ไม่เพียงพอมี USB มาให้1ช่องแต่ USB นี้มันถูกใช้ไปโดยเจ้าตัวพอร์ตที่เป็นตัว M.2 ไปแล้วซึ่งใส่ 5G นะครับมาให้แล้วก็มี SD card ตัว Router เนี่ยผมทำรีวิวไว้แล้วไปดูได้ในชุดนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเน้นใช้งานกับสัญญาณ 5G หรือว่า 4G 3CA เนี่ยตัวนี้ได้เพราะว่าอยู่ที่ชิปเซ็ตนะครับแล้วก็ CPU ก็ เป็นตัวเดียวกับ WG1602 หน้าตามันเหมือนกับเจ้าตัว bonding เอ้ยไม่ใช่ bonding เป็น Router Loadbalance WG1602 ที่ใส่ได้2ซิมอะแต่ว่าตัวนี้ใส่ได้ซิมเดียวนะครับเพราะว่ามันมีสล็อตใส่ซิมมาให้1ซิมประมาณนี้ก็เป็นกล่องเหล็ก นะครับเป็นกล่องเหล็กมีอะแดปเตอร์ให้มีสายแลนให้อยู่ในชุดนะครับประมาณนี้เนาะ ตัวการตั้งเสาก็นะครับย้ำว่าตั้งให้สูงในชุดก็จะมีเป็นชุดเสาอากาศให้นะครับมีชุดสายแปลงให้2เส้น นะครับแล้วก็มีเหล็กยูโบะ นะครับสำหรับไว้ยึดกับขาแป๊บเหล็กที่เป็นตัวเสา ยึดนะครับ ก็มีขาที่เป็นแบบขา L แบบนี้นะครับสำหรับยึด ในชุดก็จะเป็นแบบนี้ขา L มันเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าเป็นแบบหนานะ ก็จริงๆผมอยากได้แบบเหล็กนะมันจะแข็งแรงกว่าแต่ว่าอันนี้มันหนาเพราะฉะนั้นมันงอยากพอสมควรนะครับก็ติดตั้งได้แหละก็ขันให้แน่นภายนอกอาคารนะครับการตั้งเสาแบบเนี้ย น้ำหนักมันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเวลาเราตั้งเสาเนี่ย8 เมตรอย่างเงี้ยควรขึงสลิงนะครับขึง3ด้านเลยนะครับในส่วนที่เป็นตัวนี้เพราะว่า ถ้าตั้งแล้วก็ไม่ขึงสลิงเนี่ยลมมาเนี่ยเรียบร้อยนะครับลมล้มเสาได้สบายเลยนะครับยิ่งบ้านเราเนาะก็พยายามตั้งให้สูงแล้วก็หันให้ตรงเบสเดินสายลงมานะครับแล้วก็ต่อเข้าตัวอุปกรณ์ได้เลยสาย15 เมตรเนี่ยพอที่จะตั้งเสาได้สูงประมาณสัก10 เมตรก็ไม่ต้องตั้งเสาไกลจากตัวบ้านนะครับก็ออกไปยืนหน้าบ้านแล้วก็หาทิศทางในการตั้งเสารับสัญญาณก่อน ก็ใช้งานได้รับสัญญาณได้ทั้ง 4G แล้วก็ 5G นะครับตัวนี้ก็ช่วยให้รับสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับรับรองว่าใช้งานเนี่ย ประสิทธิภาพมา ดีมากแน่นอนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้าซื้อไปใช้หลายชุดแล้วแล้วก็อันนี้เป็นลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะครับเพิ่งสั่งมาทาง Facebook เนี่ยเราก็เลยประกอบแล้วก็ทำวิดีโอรีวิวไว้สำหรับแนะนำว่าเวลาติดตั้งยังไงนะครับก็ย้ำอีกทีหนึ่งการตั้งเสาสำรวจมาก่อนว่า base station ที่คุณจะรับสัญญาณมาจากทิศทางไหนใส่ซิมอะไรเข้าไปในตัว Router ก็ไปยืนหน้าบ้านเปิดแอปในการทดสอบสัญญาณพวกแอป LTE Discovery หรือไม่ก็เป็น Open Signal ใส่ในโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android นะครับโหลดมาใส่แล้วก็ เปิดขึ้นมาเอาซิมใส่ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะซิม AIS เข้าไปนะครับใส่ในโทรศัพท์มือถือเปิดแล้วก็ใช้งานอินเทอร์เน็ตไปยืนในจุดที่มีสัญญาณนะแล้วก็เปิดดูว่าสัญญาณมันมาจากทิศทางไหนดูเข็มทิศที่มันชี้ไปหา base นะครับจากนั้นเราก็มาติดตั้งวางแผนในการติดตั้งตัวเสาภายนอก ตั้งให้สูงนะครับเสารับสัญญาณเนี่ยจะรับได้ดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่การตั้งแล้วก็ความสูงนะครับ มีผลมาก ถ้าเราตั้งได้สูงมากเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะรับสัญญาณได้ดีขึ้นเพราะว่าเสามันยกสูงขึ้นไปเนี่ยมันไม่มีอะไรบังโดยทางอากาศเนี่ย ก็สัญญาณก็จะผ่านมาได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่ด้านล่าง อาจจะมีตัวอาคารมีต้นไม้มีภูเขามีหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ทิศทางของสัญญาณเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วก็มันลงมาไม่ถึงพื้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญคือมีสายนำสัญญาณมาเกี่ยวสายใน15 เมตรก็มีค่า loss ในสายถึงแม้จะเป็นเบอร์ค่อนข้างดีตัวนี้เป็นเบอร์ RG8LL นะครับเป็น low loss เทียบเท่ากับตัว LMR 400 ซึ่ง ค่า loss น้อยอยู่แล้ว แต่ว่า มันก็เป็นความยาวที่เพิ่มขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นเอามาต่อเข้าตัว Router เนี่ยยังไงมันก็มีค่า loss การที่เราตั้งเสาได้สูงเสายิ่งรับสัญญาณได้แรงเนี่ยค่า loss ในสายมันก็จะมีผลน้อยเพราะฉะนั้นเมื่อมันผ่านเข้ามามันก็จะช่วยให้เราใช้งานได้ดีนะครับทั้ง ping ที่ดีขึ้น throughput ที่แรงขึ้นอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าราคาเซตนี้ลูกค้าจัดมาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 400 บาทรวมส่งแล้วนะ ราคาจะโหดไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็รับรองได้ว่าติดตั้งใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าจุดนั้นมีสัญญาณนะ อย่างน้อยต้องมีสัญญาณนอกอาคาร 1 ขีด แล้วก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะคือใช้งานได้แหละออกไปยืนนอกอาคาร 1 ขีดอ้าวพอใช้งานได้ แล้วเป็นสัญญาณ 4G หรือไม่ก็เป็นสัญญาณ 5G แต่ว่าเข้ามาในอาคารไม่มีสัญญาณติดตั้งชุดนี้นะครับ ตัว Router เนี่ยอยู่ภายในอาคารนะ ติดตั้งใช้งานในอาคารไม่สามารถกันน้ำได้นะครับสำหรับตัว Router ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเดินสายเข้ามาก็ วางแผนให้ดีนะครับสำหรับการติดตั้ง อันนี้เรามาให้ดูนะครับ ไปถึงก็ใส่ซิมก็พร้อมใช้งานได้เลย ใครสนใจก็ยังพอมีสำหรับชุดนี้นะครับ แต่ราคาจะดูสูงไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าแน่นอนมันเรื่องของสายนำสัญญาณเฉพาะสาย 2 เส้นนี้ปาเข้าไปเกือบ 3,000 แล้วอะมันค่อนข้างแรงตัว Router เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวกล่องเนี้ยที่เป็นตัวเนี้ยราคาอยู่ 3,000 รู้สึกจะ 3,500 มั้ง <laughs> เฉพาะตัวนี้นะ คือชุดเสาอากาศเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแพงกว่าตัว Router อีกนะครับ Router อยู่ 5,990 บาท ขายใน Lazada มีนะครับ วางจำหน่ายมาได้สักพักแล้วก็ พอได้ขายสำหรับตัวนี้นะ อาจจะไม่ได้เยอะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ราคาผมว่าไม่ได้แพงแล้วนะ แล้วใช้ดีนะครับ ไม่ได้ว่าใช้ไม่ดีนะ มี Loadbalance ในตัวด้วยนะ ตัวเนี้ย ก็ผมว่าคุ้มค่านะ แต่ว่าอาจจะเนื่องจากไม่ค่อยได้โปรโมทไง ก็เน้นขายกันเงียบๆนิดนึงนะครับ หลายคนอาจจะมี Router ตัวไหนใหม่มั่ง วันนี้มาฝากกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาแนะนำ Router สำหรับใช้งานทั่วไปใช้งานอินเทอร์เน็ต คือไม่ได้เชิงทั่วไปอ่ะใช้งานแบบ advance ได้เลยนะครับสำหรับ Router รุ่นนี้นะ เพราะว่าภายในเป็น OpenWRT ทำรีวิวไว้แล้วไปลองหาดูได้นะครับ อันนี้ผมเอามาฝากกันนะครับ ก็เป็นโปรโมทนิดนึงสำหรับ Router ที่ร้านช่วงนี้อาจจะเงียบๆนิดนึงนะพอดีทำโปรเจกต์อยู่หลายชิ้น แล้วก็ มีงานด้วยพรุ่งนี้ก็เลยไม่ค่อยจะได้อัพวิดีโอเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็มาฝากกันก็ฝากติดตามนะครับครับ สวัสดีครับ